เข้าออกโรงพยาบาลด้วย
โอ้ใช่ค่ะ
แยกไม่ออก
นี่อะค่ะการเลือกกินเนี่ยเราเราถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
เออ
คือเท่าที่อัปเดตจากคุณหมอล่าสุดน่าจะมาจากอาหารทะเล ซึ่งเราก็พอ track ได้แล้วว่ามันเป็นมื้อไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นคือเป็นที่เมืองไทยคือแต้วแบบเหมือนป่วยตั้งแต่ต้นเออตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ปีใหม่อะค่ะมันมันเหมือนแบบรู้สึกเหมือนมีไข้แล้วก็แบบจะเป็นลมตลอดเวลาแล้วก็ไปเที่ยวซึ่งก็ห่วงเที่ยวก็เลยก็เลยแบบมีแรงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนอาการมันไม่ดีขึ้นจน
อืม
จนแบบต้องกลับมาถ่ายละครแล้วก็เลยรู้สึกว่าต้อง admit แล้วมันไม่ไหว เพราะว่าด้วยซีนสองอาทิตย์ก่อนปิดกล้องมันหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอไปตรวจก็หาอยู่นานเหมือนกันกว่าจะเจอว่าเป็น อหิวาต
อหิวาตกโรค
ตอนตอนคุณหมอบอกว่าเป็นแบบไอไอวาตอนนั้นคือแบบเฮ้ยโรคนี้ยังมีอยู่อะไรยังไงคะ
ตกใจไหมเพราะว่าเราไม่ได้ยินชื่อนี้กันมานานแล้วนะอหิวาตกโรค
ก็ฮะอย่างเงี้ยเหมือนกันก็ตกใจเหมือนกันหมอก็ขำใส่ว่าไปเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่
อันนี้ อันนี้คือมันน่าจะมาจากเชื้อที่แบบไม่สุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาหาร
มันมันไม่รู้ว่าสุกไม่สุกแต่ว่า
อาหารอาหารไม่สุก
มัน
สุกๆดิบๆไง
มันเกิดจากเหมือนแบคทีเรียค่ะ
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าสุกหรือไม่สุกแต่ว่าที่กินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุกหรือไม่สุกอะค่ะ
ตอนนี้ยังมีเอฟเฟกต์หรืออาการอะไรไหมคะหรือว่าแบบหายแล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าคุณหมอก็ยังให้ทานแบบว่าเรื่องปรับลำไส้อะไรอย่างเงี้ยอยู่เพราะว่ามันน่าจะไป รบกวนระบบทางเดินอาหารเยอะเหมือนกัน
แต้วเล่าให้ฟังได้ไหมอาการที่ที่มันเกิดขึ้นมันจะเหมือนกับอาการท้องเสียหรืออาหาร
ใช่ค่ะมันก็จะแบบมีท้องเสียด้วย <laughs> รู้สึก <laughs> พูดถึงท้องท้องเสียโอเคก็มีด้วยแล้วก็จะแบบเหมือนรู้สึกเหมือนเป็นไข้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างในข่าวเองเขาเขียนว่าแบบถ้าเป็นแล้วมันติดต่อกันนานๆมันดูอันตราย
เออเออ
ถึงชีวิตขนาดเนี้ยเออคนเลยเป็นห่วงเรา
ใช่ใช่ก็สมัยก่อนเขาก็เป็นโรคติดต่อกันเนาะแบบกินมงกินเมืองอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็เต้าเต้าเชื่อว่าด้วยสุขภาพเราที่เราก็ดูแลมาประมาณนึงก็เลยมีภูมิคุ้มกันที่ทำให้เราไม่ได้แบบร่วงขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่บวกกับว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลาพักติดต่อกันยาวนานอะไรเงี้ยมันก็
เออ
จริงๆมาถามหมอไหมว่าเพราะโรคในข่าวมันเขียนแรงถามหมอว่าหนูจะติดคนอื่นคนอื่นจะติดหนูไหมคะ
อ่ะ
คนอื่นจะติดหนูหรือเปล่า
มีปรึกษาคุณหมอไหม
จะจะไปฝึกเอาไปไปติดต่อ
ไม่ไม่คือคือหมอชิลมากหมอบอกว่าอุ้ยถ้าเจอแล้วโรคเนี้ยมันรักษาไม่ยากเลยอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าต้องหาเวลาที่มันได้พักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นเรายังไม่มีให้หมออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นค่ะ
คือเราพลาดตรงที่เราไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยได้พักผ่อนใช่ไหม
มันมันเหมือนกับมันเป็นช่วงของการทำงานที่ติดกันในสองอาทิตย์ก่อนที่จะปิดกล้องอะค่ะมันก็แล้วแบบแบบคนก็หลายคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบค่อนข้างเครียดด้วยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ไหมแต้วเพราะว่าแต้วเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตลอดเวลาว่าแต่ว่าเราก็
อ่ะ
ใช
พ่ายแพ้กับอาฮิวา
่ ใช่มันมันก็เหมือนกับทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเลือกกินแล้วแต่ว่าเราก็ต้องเหมือนเลือกกินกว่านี้อย่างเงี้ยอย่าอย่าแบบอย่าเหมือนแบบชะล่าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้ยังยังต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ไหมคะ
ก็เหมือน check up สุดท้ายอะค่ะว่าหายจริงๆซึ่งหมอคิดว่าน่าจะหายแล้วเพียงแต่ว่าต้องการเวลาพักผ่อนอีกนิดหน่อยค่ะ
รักษาตัวกี่วัน
เออน่าจะประมาณ admit ประมาณสี่คืนได้มั้งคะแต่ว่าแต่อ่าอะไรอย่างนั้นนะคะ
อืมอ่าในแง่ของความเป็นห่วงผู้จัดกับของที่ไปเยี่ยมเป็นยังไงบ้างกับตรงนี้รีวิวผู้จัดกับของเยี่ยม
ผู้จัดก็รีวิวเอ่อการเยี่ยม
ได้ดูข่าวใช่ไหมที่ผู้จัดรีวิวของเยี่ยมของเยี่ยม
ของเยี่ยมเหรอ
เออ
ขออ๋อต้นไม้ต้นไม้ใช่ก็น่ารักดีค่ะเป็นต้นเหมือนแบบพลูด่างหรืออะไรอย่างงี้มั้งอะไรเงี้ยก็ดูเอาไปปลูกที่บ้านได้ก็ต้องขอบคุณพี่แอนด้วยค่ะ
ส้ม เออทำไม อ่าเขาดูแลดีไหม
ดูแลดีไหม
เขาบอกว่าเออเพราะเขารู้สึกผิดว่าเอ้ยหรือว่าเอาของเยี่ยมไปน้อยเกินไปหรือเปล่าหรือว่า
คือจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ของเยี่ยมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความแบบว่าเออเป็นห่วงอะไรอย่างงี้มากกว่าซึ่งพี่แอนเขาก็เป็นห่วงเขาก็แบบเหมือนเออน่ารักอะพี่แอนเขาไม่ได้เหมือนแบบแบบบอกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เขาให้เราเหมือนประเมินร่างกายเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูความไหวเพราะเขาก็พูดเองว่าเขาก็ไม่สามารถจะบอกได้เขาก็บอก
เออ
solution เราว่าถ้าเราทำไม่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้ามันได้มันก็จะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เราตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจะได้ดูหมด
วันนี้มีกำลังใจดีมาด้วย
ใช่กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ผายผายไปทางนู้น
อ้าว
แต้วแต้วผาย
ซีนเออเดี๋ยวก่อนซีนนี้ต้องมาแล้วใช่ไหมอ่ะเชิญค่ะ
เออ แต้วผายเออมีมีแบบอะไรได้อัปเดต
ค่ะ
ไปแกล้งเรียกแม่มา
ในเรื่องราวของความรักบ้างไหมคะ
อัปเดตเหรอคะ
เวลาไปเที่ยวกันเขามีแบบเอ่ยปากหรือคุกเข่าลงไปโอ๊ย
จะถามเรื่องแต่งงานใช่ไหมเออ
มีพิรุธเหรอ
โบยาว
ไม่มี
เออ
ไม่มี
มีหรือยังคะช่วงที่ไปีมาค่ะยา
ไม่มีไม่ม ค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
อ่ะอย่างเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะแต่งปีนี้แล้วเรา
เพื่อนไหนอ่ะ
เพื่อนเมื่อกี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญเราเมื่อกี้
เพื่อนมากเพื่อนมาก
อ๋อเพื่อนหมากก็ยินดีกับเพื่อนด้วยค่ะ
เออ
ก็รอดูของเพื่อนแล้วเป็น
เออ
แล้วแล้วของเราล่ะ
เออ นั่นสิคะ ก็มันวันต่อวันเนอะโอ้
โอ้
ไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่เราเป็นผู้หญิง
แล้วเรามี moment เฝ้ารอไหมแต้ว
เราเป็นผู้หญิงเราไม่ต้องเฝ้ารอไม่มีอย่างอื่นให้ทำค่ะแม่ใช่
แต่จริงๆวันนี้หน้าผมเราก็สวยเป๊ะเลยนะ
เออ
เอ้ยเราก็สวยทุกวันเปล่า
แสดงว่าแต้วก็มีความกังวลว่าเราจะต้องสวยทุกวัน
ไม่เราเป็นผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยค่ะ เราต้องดูแลตัวเองทั้งเรื่องการกินและการดูแลตัวเองแต่งนงแต่งหน้าทำผมทำเพราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราคิดว่ามันถึงเวลาหรือยัง
นานที่จะถาม
มันมันไม่ใช่ว่าถึงเวลามันมันเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราพร้อมอะค่ะใช่ค่ะ
เออ
แล้วเราพร้อมหรือยัง
แล้วพร้อมเออ
เออ
หรือว่าเราพร้อมทุกวัน
วันต่อวันค่ะแม่กลับไปที่คำตอบเดิม
แฮชแท็กวันต่อวันแต้ว
วันต่อวัน
เออ
เผื่อว่าคุกเข่าก็โอเค
ค่ะ เออไม่ได้พูดไม่ไม่
จริงๆแต้วมีความกังวลนะเพราะว่าเวลาเขาขอแต่งงานเขามักจะเซอร์ไพรส์แล้วผู้หญิงส่วนมากจะแบบว่าหน้าไม่พร้อมชุดไม่พร้อมเรามีความกังวลตรงนั้นป่ะ
ไม่เลยเต้ารู้สึก
แต้วสวยทุกวัน
ไม่เต้ารู้สึกว่ามันเป็นแค่ moment เดียวอะชีวิตคือถ้าเรายังมีชีวิตอยู่มันยังมีอีกยาวเลยอะเพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วจริงๆเราจะ
มันเป็นต้องเป็นต้องเป็นคนที่ใช่ต้องอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าเรื่องหน้าผมมันเป็นเรื่องแบบรองมาก
แล้วคนนี้ใช่ไหมอ่ะ
อืม
นี่ไง <laughs> ก็วันต่อวันค่ะ
เอ อ
จ้ะ
จริงๆมีภาพในหัวบ้างหรือยัง
มีหมดแล้วค่ะ
หมายถึงว่าเล่นละครมาเยอะแล้วก็เออ
คิดไว้แล้ว
ใช่เพราะว่าเราผ่านการถ่ายนู่นนี่นั่นแล้วก็เออเราก็คิดเล่นๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หลายคนว่าพอถึงเวลามันจะ shot feel แล้วมันก็จะ blank แบบว่า
เออ
เออ
น้ำตาเอ่อล้น
ต้องลง
ก็ไม่รู้มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ
อืม
แสดงว่าเตรีย ตกใจแบบ
ตกใจสวยๆ
นี่มโนกันไปเองหมดเลย
แต้วถ้าแต้วอยากตกใจแต้วหันไปฝั่งนู้น ไม่ได้ เออ
ก็คือถ้าถ้าจะแต่งคือมีวางทุกอย่างไว้ในหัวหมดแล้วหนึ่งสองสามการ์ดเชิญการ์ดอะไร
ค่ะ ไม
โรง่แรม
ไม่พูดไปเรื่อยมันมันก็แบบ
แต่มีคิดบ้าง
มันก็มี ช้อยส์นู่นนี่นั่นเยอะอะถึงเวลามันอาจจะเปลี่ยนอะไรก็ได้
อ่า วันต่อวัน
ใช่ความไม่แน่นอนค่ะชีวิตวันต่อวันค่ะ
โอเค
วันต่อวัน
เลิศเลิศเลิศ
ขอบคุณค่ะ